ครับพี่น้องครับผมอันนี้ก็มาเปิดราคาควายงามพี่น้องบัดนี้นะครับผมเปิดราคาควายงามนะครับของทางหอยไก่เพิ่นนะครับพี่น้อง
มีเบิดทุกแนว
นะครับผมมีมาสุแนว <laughs> เอ่ออันนี้ไก่ก็มีมาก็มีเอาพี่น้องเว้าเลี้ยงควายกันบัดนี้พี่น้องนะครับผมเอาเบิ่งราคานะครับควายงามตัวนี้ผมสิมาถามราคานะครับของทางหอยไก่เพิ่นนะครับพี่น้องท้องจักเดือนแล้วครับนี่
อยากได้ไก่ก็อยากได้มามีเบิด ต้องเจ็ดเดือนกว่าครับที่เขาแปดเดือนแล้ว
ท้องเจ็ดเดือนกว่าแล้วท้องพอได้ไหมครับ
พร้อมพอเบิ่มพันล้านนะครับ
เบิ่มพันล้านไปนะครับพี่น้องนะครับผมเอาเบิ่งเอานะครับสำหรับพี่น้องนะครับท่านใดนะครับกำลังมองหาควายอยู่นะครับเนาะนะครับผมทองเบิ่มพันล้านไปนะครับพี่น้องนะครับแม่ นะครับสูงปานหลายปานใดครับสูงเพิ่นสูงเท่าใดเนาะ
ตัวนี้ร้อยสามสิบเก้าสิบืนให้สี่สิบครับตะกี้มันร้อยสี่สิบมันท้องแง่มันโดนลงมาหน่อยครับ
อืมนะครับผมน่าจะประมาณร้อยสามสิบไปปลายเนาะ
ร้อยสามสิบเก้า
สิเบิ่นหาสี่สิบประมาณร้อยสามสิบเก้านะครับส่วนสูงเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับเอาเบิ่งเอา
แต่ว่ามันลงตัวมาจากน้อยไปตะกี้มันร้อยสี่สิบแล้วครับ
ครับ ครับผมไก่แล้วไก่ได้กินน่องแล้วนะครับพี่น้องนะ
ตะกี้ร้อยสี่สิบมัน
ครับ
มีท้องมันเลยลงอย่างน้อย
ต้องเบิ่มพันล้านไปนะครับพี่น้องเอาแม่นี่นะครับเบิ่งเอานะครับพี่น้องบัดที่นี่ผมมี
ตาแต้มแก้มจ้ำ
ครับผมเอา
ครบเบิดแหละครับ
มีอัตลักษณ์ควายไทยนะครับมีครบเหมือนเนาะครับเนาะ เตรียมเจียมจำนะครับพี่น้องนะครับเอาเบิ่งเอานะครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดมองหาอยู่นะครับควายงามนี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่นำเสนอนะครับพี่น้องผมก็เป็นสื่อกลางให้พี่ให้น้องนะครับถือเพียงยังไงพี่น้องก็จังมาทั่วคุยกันนะครับพิจารณาเบิ่งเอานะครับเปิดเวลาวันไหนครับแม่
เปิดไว้สองแสนห้าครับ
สองแสนหานะครับพี่น้องนะครับผมต่อรองได้คือเก่า
ต่อรองได้ กับห้อยไก่บ่ยากครับ
<laughs> ครับผมครับหอย
อยู่แค่ให้ไปที่ก็ได้ว่าถือกัน
เออเว้าเถียกันให้ซื้อก็ได้นะครับหอยไก่เพิ่นว่าเอา นะครับพี่น้องบอกง่ายนะครับซื้อง่ายขายของคือกันนะครับผมเอามาเบิ่งเอานะพี่น้องนะครับควายงามอีกแม่หนึ่งนะครับ อัตลักษณ์ควายไทยนะครับเพิ่นว่ามีสุยางนะครับสำหรับแม่นี่ก็ได้นะครับพี่น้องเอา เบิ่งเอานะครับลำต้นลำตัวนะครับความสูงก็ร้อยสามสิบเก้านะครับ ประมาณเบือนหาร้อยสี่สิบได้อยู่นะครับผมไก่แล้วไก่สิได้กินน่องแล้ว นะครับ ใหญ่คักใหญ่คักนะครับพี่น้องแม่นี่ก็ ถือว่างามอีกแม่หนึ่งนะครับพี่น้องเปิดไว้สองแสนห้า นะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรให้พี่ให้น้องนะครับสำหรับ พี่น้องนะครับกำลังมองหาควายอยู่นะครับพี่น้อง
ต้องเลี้ยสำเภาเลี้ยงลูกดีง่ายเพื่อครับนี่
นะครับ ครับ อืมนะครับผมเอา
หายากต้องเลี้ยสำเภา
ครับ ให้เพิ่นบอกสู่ฟังนะครับพี่น้องผมก็บ่มีความรู้เรื่องนี้ปานใด <laughs> นะครับผมอ่ะ ลำต้นลำตัวนะครับพี่น้องเบิ่งถ่ายเอานะครับผมเอา
ว่าเฮ็ดก็มีกินมันว่าต้องเลี้ยสำเภา
อืมทองเรือสำเภาติ
ไม่ตามก็มีกิน
นะครับ ครับผม ตามตำราเพิ่นนะครับพี่น้องเอานะครับสองแสนห้าพี่น้อง นะครับท้องกันใกล้เลยนะครับเนาะใกล้
ไปแล้วครับ
ใกล้ได้กินน้องแล้วนะครับพี่น้องเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้อง
ไปแล้ว กีกาเฮานี่ก็ได้กินน้องแล้ว
อ่าเพื่อจะกี้กาก็ได้กินน้องแล้วนะครับผมสำหรับแม่นี่นะครับผม อ่ะนะครับผม ครับพี่น้อง
สาวเส้นตูครับ
อันนี้แม่สาวนะครับพี่น้องแม่สาวเอ่อโค้มตัวไว้นะครับเนาะ ใส่
นะครับผม
โค้มตัวไว้นะครับเนาะโค้มพอได้ไว้ครับนี่
เทียบมงคล
ใส่เทียบมงคลไว้นะครับพี่น้องนะอีกแม่หนึ่งนะครับผมในเดือนกว่านะครับเนาะ
ในเดือนกว่าครับแม่
อ่าในเดือนกว่าเลยนะครับพี่น้องนะครับผมเอาเบิ้งเอานะครับพี่น้องนะครับแม่นี่ก็อีก อีกแม่หนึ่งนะครับของทางห้อยไก่เพิ่นนะครับที่เพิ่นเปิดราคานะครับพี่น้องวันนี้นะครับผม วันนี้ก็ได้มาเปิดทั้งหัวทั้งควายนะครับพี่น้องเอาใจทั้งสองฝ่ายนะครับพี่น้องเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับบอกให้หานะครับหาไทยเบิ้งเปิดราคาควาย แม่บอกให้ยักแน่ว่าสั่นให้เบิ้งแน่นะครับพี่น้องนะครับ
สี่สิบครับนี่
จะได้ก็ครับ
สูงร้อยสี่สิบ
สูงร้อยสี่สิบเนาะเอาแม่นี่สูงก็แม่นั่นจักหน่อยเนาะ นะครับผมทองเดือนกว่านะครับพี่น้องเอานะครับอีกแม่หนึ่งเปิดไว้หลายไปไหนครับ
เปิดไว้แสนเจ็ดครับแม่นี่
แสนเจ็ดนะครับพี่น้องนะครับแม่นี่เอาเบิ่งเอานะครับผมเปิดไว้ที่แสนเจ็ดนะครับ ทางห้อยไก่เพิ่นนะครับพี่น้อง เบิ่งลำต้นลำตัวนะครับวันนี้ เพิ่นเอาออกมาจูงโชว์ให้เบิ่งนะครับมาอาบน้ำจูง โชว์ให้เบิ่งนะครับอ่ะอย่างหมุนรอบเบิ่งครับผม ครับพี่น้องนะครับผมเปิดไว้ที่แสนเจ็ดนะครับทองเดือนกว่านะครับเนาะ ผสมตัวไว้นะครับผม นะครับเบิ่ง ครับผม ลำต้นลำตัวอัตลักษณ์ควายไทยนะครับเนาะมี ตาเตรียมเจียมจำนะครับเพิ่นว่าเนาะนะครับผมเอา
สายสายเพื่อผู้ไทยเพิ่นนะครับ
โอ้สายควายไทยนะครับเนาะ นะครับพี่น้อง แสนเจ็ดนะครับพี่น้องนะครับทองในเดือนกว่าแล้วนะครับ ดึงยางโชว์ให้เบิ่งนะครับแม่นี่นะครับ โอเคครับผมเอาเบอร์โทรเบอร์ใดครับเบอร์โทรวันนี้
ศูนย์เก้าสี่
ครับ
หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด
ครับ
สี่ศูนย์สี่ครับห้อยไก่ครับ
ห้อยไก่ครับผมครับครับผม